5 พระเครื่องสร้างก่อนปีพุทธศักราช 2500 ชุดที่ 23 1. เหรียญเม็ดแตงพระนอนวัดคูหาภิมุข ถ้ำยะลา จังหวัดยะลาปี 2493 ราคาหลักพันขึ้นไป 2. ล็อกเก็ตรุ่นแรกพระครูประกาศิตธรรมคุณ เพชร วัดวชิรประดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2480 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. พระปิดตาเนื้อโลหะผสมวัดชัยมงคล จังหวัดสงขลาปี 2484 ราคาหลักพันขึ้นไป 4. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้ จังหวัดนนทบุรีปี 2488 ราคาหลักแสนขึ้นไป 5. เหรียญบาทน้ำมนต์ปวเรศ วัดบวรนิเวศ กรุงเทพมหานคร ปี 2435 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ